พักกันนะครับ เพื่อที่จะพรุ่งนี้จะเดินทางต่อไปที่เชียงรายนะครับ แต่วันนี้เราขอเก็บบรรยากาศช่วง ช่วงเย็นนะครับ ช่วง ไก่นี่อร่อยมากเลย
หืม กะปิเหรอ
อร่อย
ใช่ไหม ไหน
เป็นฮังเล ครับก็สวัสดีครับ พบกับ กินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนะครับ วันนี้เราก็จะพักกันที่นี่กันนะครับ ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ นี่ที่พักของเราวันนี้ เต็นท์สองหลัง บนกระท่อม บรรยากาศริม น้ำตก ที่บ่อเกลือนะครับ ชื่อที่พักก็คือละเมอ บรรยากาศดีมาก ที่พักแบบเป็นกระท่อมเต็มหมดนะครับ ก็เลยเหลือที่พักแบบเต็นท์ครับ เราก็เลย ได้เต็นท์สองหลัง ราคาห้าร้อยบาทนะครับ อยู่ ติด น้ำตกนะครับ ริมแม่น้ำริมน้ำตกนะครับ นี่ที่พักเรา สร้างเป็น นั่งร้านเป็นกระท่อมนะครับ เมื่อคืนเราก็นอนเต็นท์นะครับ นอนเต็นท์แต่นอนเต็นท์อยู่ที่ดอยเสมอดาว แต่ปูบนดินนะครับ ที่ดอยเสมอดาว ราคาหกร้อยบาท อันนี้ปูบนนั่งร้านบนกระท่อมนะครับ กระท่อมมุงหญ้าคา เนี่ย ราคาห้าร้อยบาทได้สองหลังนะครับ แล้วก็ บรรยากาศ วิวหลักล้านนะอยู่ติด น้ำตกด้วยนะครับนี่น้ำตกไหล ใสเลยครับ มองเห็นตัวปลา บรรยากาศมันได้นะครับ ที่พักชื่อละเมอนะครับ ไม่แพง สองหลังห้าร้อยบาทเอง ที่บ่อเกลือนะครับ เราจะพักกันที่นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาอาบน้ำตกกัน อาบน้ำไหลกันนะครับ โอเคครับ เราอยู่กันที่ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ เรามาเที่ยว ที่บ่อเกลือนะครับ เรากำลัง จะ มา รีวิวบรรยากาศ ที่นี่ให้ท่านดูนะครับที่นี่ก็คือ เป็นที่พัก ที่บ่อเกลือนะครับบริเวณที่เราพักอยู่ และ จุดนี้ก็คือจุดที่เราจะมาทานข้าวก่อนที่เราจะไปพักกันนะครับก่อนที่จะ ตะวันจะตกดินก่อนที่จะมืดไปนะครับเราก็มาเก็บบรรยากาศ ที่ร้านอาหารที่เราจะมาทานข้าวก่อนที่จะ ไปพักกันนะครับ เพื่อที่จะพรุ่งนี้จะเดินทางต่อไปที่เชียงรายนะครับแต่วันนี้เราขอเก็บบรรยากาศช่วง ช่วงเย็นนะครับช่วง ช่วงพักช่วงที่เราจะจะทานข้าวนะก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับอันนี้คือจุดที่เรานั่งกินข้าวกันนะครับ อยู่ริมน้ำตกนะครับ อันนี้ร้านอาหารที่เราจะมากินก็คือ ร้านหัวสะพานนะครับ หัวสะพานบ่อเกลือนะครับ ก็นี่ครับเก็บบรรยากาศมาฝาก อยู่ติดริมน้ำ ทานน้ำไหลนะครับ น้ำ น้ำที่ไหลมาจาก ภูเขา เขาเรียกว่าดอยภูคานะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศของที่นี่นะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศช่วงเย็นก่อนที่จะมืดมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามผม ในส่วนของช่อง กินเที่ยวกับหนูมาตะนะครับก็ดูบรรยากาศ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เราสั่งอาหาร เรียบร้อยยังไม่ยังไม่เสร็จยังไม่หมดนะครับเหลือเหลือข้าวผัด เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับที่ ริมทานน้ำไหลนะครับ อันนี้เป็นที่ร้านอาหารเขาก็ทำก็เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ตกแต่ง ริมน้ำตกริมทานที่ไหลเนี่ย ก็มีสะพานไม้ไผ่ให้นักท่องเที่ยวที่มา พักที่นี่แล้วก็ทานอาหารที่นี่ได้ถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ก่อนที่ตะวันจะตกดินนะครับ ก็เก็บ มาฝากท่านผู้ชม กับช่องกินเที่ยวกับหนูอมตะนะครับ ที่อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับช่วง เย็นนะครับตอนนี้เวลา สิบเจ็ดจุด สี่ศูนย์ นะครับ ที่ร้านอาหาร ร้านอาหารหัวสะพาน อำเภอบ่อเกลือ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ
พ่อมีปลาไหม
นี่มี
ไหน
มีปลาขาว
ไหน
อันนี้อาหารให้ปลาเนี่ยสิบบาทนะ
เกลไม่ได้มากินข้าวลูก
กับข้าวก็สั่งไปแล้วนะครับอันนี้มี ปลาอะไรนะ ปลานิล
แข็งหมดแล้วไม่กินสักที
ปลานิลอะไร ปลานิลทอด ราดน้ำพริกนะไหม ตอนนี้ก็ มัสมั่นใช่ไหม นี่เรียกอะไร เรียกอะไร
ฮังเลจะมาสมันยังไงโอ้ย
แกงฮะ แกงฮังเลแล้วเนี่ย คอหมูย่าง
อืม
แล้วเนี่ย นี่อะไร
ก็ปลาลาดไง
ปลาราดพริก
มันมีพริกไหมล่ะ
ปลานิลราดพริกเนาะ
ราดซอส
ปลานิลราดซอสเออ นะ
เมนูติดข้างฝานะไปดู
สำหรับใครที่จะมาทานข้าวที่นี่ก็ดูเมนูที่ ติดอยู่ข้างฝาได้เลยนะครับเราไม่มันสามารถที่จะบอกได้หมดนะครับเดี๋ยว เราก็จะมากินกันให้ดูเลยนะครับวันนี้
ไม่ต้อง ปิดเดี๋ยวนี้
มันเข้ามันเข้าหมดแล้วนะจะมาด่าอะไรตอนนี้
แหละ ปิดเดี๋ยวนี้
มันเข้าหมดเลยนะเนี่ย
เออเข้าก็เข้า
พูดเลย
ปิดลบออก
ไม่รู้ลงหมดแหละ จะได้ดูสันดานคน
กิน ไม่อร่อย
เออ
การกินเนี่ยดูบรรยายแค่นั้นก็พอแล้ว
เออก็จะพูดทำไมล่ะไม่รู้ว่าเป็นวิดีโอ
รู้เลยคือฝั่งเลย
ก็เป็นวิดีโอยังพูดใส่ทำไมล่ะ อ่ะเกี่ยวเนาะ เสียลมเลย
โอ้ถึงอารมณ์จากการกิน
ก็กินไปสิกินแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องด่าไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกันใช่ไหมเกียว
กินไม่อร่อย
อืม ทำไมจะไม่อร่อยก็อร่อยเหมือนเดิม อืม
เกียวอุตส่าห์หิวข้าวแล้วเกียว
ก็รออะไร ฮะ
นะ ข้าวแม่ไหม
ไปกินหมู เอาข้าวใส่ให้หนูด้วย
หนักเลย
อืม ไก่นี่อร่อยมากเลย
หืม กะปิเหรอ
อร่อย
ใช่ไหม ไหน
เป็นฮังเล โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อย
ดีกว่ากินหมูหมูย่าง
หนักมันลูกแบตมันจะหมดแล้วพี่ดูดูไม่ได้เดี๋ยวมันดับไปเลยเข้าใจไหม อยู่เฉยๆแบบ พ่อเอาไป แบตจะหมดแล้วมันก็ดับไปเลย
เฮ้ยเหลือสองเปอร์เซ็นต์เอง
คือแต่ละคน แบตดับเลยอ่ะ ถ้าหนูว่างจริงหนูคงไม่มาทำแบบนี้
อืม จบไปแล้ว
ข้าวเพิ่มค่ะ
วันนี้โซจู กินได้อยู่นะ ไม่ต้องเย็นมากนะพี่แค่กินเย็น
เอว
เอา
อ่ะให้หมดนะลูก
เอาไปไว้ฝั่งนู้น
อืม มาแล้วข้าวผัด เกียวกินคนเดียวไหวเหรอ
ก็จะนอนเรา
หมดปะ
อ่าแล้วปากก็จะนอน
หมดเหลือให้พ่อด้วย
ไปสายหน่อยก็ได้มั้งไม่ต้องเช้าขนาดนี้
บรรยากาศกินข้าวตอนเย็นนะครับ
ให้ข้าวสองอัน
ก็แหละสิบโมงอ่ะ
ไม่เคี้ยวไม่ได้ไม่ปวดฟัน
สิบโมง
พรุ่งนี้มีเดินทางต่อไปเชียงราย
ถ่ายรูปเดินเล่นเล่นน้ำนิดนึง
ไปภูชีฟ้านะ วันนี้ต้อง เก็บแรงไว้ ขับรถ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศที่ภูชีฟ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยว
ได้แต่ต้อง
เก็บบรรยากาศมาให้ ดูครับในช่วง กินเที่ยวของหนุ่มมาตะนะครับ
ห้ามวิ่งนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ช่อง กินเที่ยวกับหนุ่มอมตะครับก็ยังพัก ก็ยังพักอยู่ที่ บ่อเกลือนะครับอยู่ที่ เอ่อ โฮมสเตย์ของ ละเมอนะครับ เก็บบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะครับ ครับกินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ บ่อเกลือโบราณนะครับ นี่คือทางเข้าตอนนี้ยามเช้าตอนนี้ บรรยากาศกำลังดีครับอุณหภูมิก็ เย็นมาก มีหมอกด้วยนะครับกำลังจะ ข้ามไปหาซื้อ อาหารเช้านะครับ โอเคครับผมเดินไปหาซื้ออาหารเช้ากินกัน นี่ครับทางเข้าไปบ่อเกลือ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดนะครับ ส่วนแฟนเพจ Facebook ชื่อก็คือเรียนรู้เรื่องช่างนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook ครับเรียนรู้เรื่องช่างด้วยนะครับผมสวัสดีครับ